เคล็ดลับก่อนที่รวบรวมมาให้พวกเรา 25 ปีเนี่ย
โอเค
พี่วินจะมีกฎของความสำเร็จอยู่
เขาบอกงี้เคล็ดลับของความสำเร็จเนี่ยมีอยู่2ข้อนะครับ
ครับ
ถ้าจำไม่ได้ก็จดเพราะผมใช้อย่างนี้มาตลอด ผมเชื่อว่าคนจะสำเร็จได้เนี่ยข้อแรกเลยต้องมีโอกาส
อืม
สิ่งที่คุณทำอยู่ทุกวันนี้เนี่ยถ้ามันมีโอกาสทำให้ชีวิตคุณสำเร็จได้คุณต้องทำให้มันดีที่สุด แล้วไม่ต้องทำอย่างอื่น แล้วไม่ต้องมาขายประกันด้วย
อืม
ทำอะไรที่มันคิดว่ามันใช่แล้วมันเป็นอนาคตทำให้มันดีที่สุดแล้ววันหนึ่งคุณก็ประสบความสำเร็จได้
อืม
แต่ถ้าสิ่งที่คุณมีอยู่มันไม่ใช่โอกาสที่จะทำให้ชีวิตคุณมั่งคั่งร่ำรวยหรือไปสู่นิพพาน
ครับ
คุณก็เปลี่ยนไปบวชซะ
อ่าอ่าอ่า
เป้าหมายมันไม่ใช่อ่ะ
อ่า
งั้นเมื่อไหร่ที่คุณเลือกผิด คุณก็ไม่มีวันที่จะสำเร็จได้
อืม
คุณขยันข้อที่2เขาบอกว่า เหมือนวันนี้ถ้าพูดเรื่องโอกาสนิดนึงว่าถ้าคุณขยันให้ตายแล้วคุณทำงานกินเงินเดือนประจำ
ครับ
คุณก็รอแค่โบนัสกับเงินเดือน
อืม
รอการเลื่อนตำแหน่งจากคนข้างบน แต่ผมเลือกอาชีพขายเพราะผมเชื่อว่างานนี้ผมสามารถทุ่มเทแล้วมันตอบแทนผมคุ้มค่า แล้วมันมีอนาคตแล้ววันนี้เป็นสิ่งที่เลือกไม่ผิดมา25 ปี
อืม
นี่คือ AIA นี่คือโอกาส
อืม
ข้อสำคัญ มันไม่รู้ว่าโอกาสในชีวิตของคนเนี่ยบางคนชั่วชีวิตไม่มีโอกาสเลย
ครับ
ก็อย่างนี้นะครับก็จะบอกว่า ถ้าวันนี้คุณแสวงหาโอกาสมันไม่รู้ว่าครั้งนี้เป็นโอกาสที่เท่าไหร่ของชีวิตบางคนชั่วชีวิตไม่มีเลย
อืม ครับ
บางคนมีครั้งเดียว บางคนมี2ครั้ง
อืม
ที่สำคัญคือครั้งนี้ไม่รู้ครั้งสุดท้ายหรือเปล่า
อืม
ถ้าคุณจะเปลี่ยนชีวิต
ครับ
นี่เป็นโอกาสอีกครั้งหนึ่งของชีวิต
อืม
กฎข้อที่2ก็บอกว่าถ้าคุณไม่ขึ้นรถไฟคุณไม่มีวันถึงจุดหมายปลายทางนั่นหมายความว่า ถ้าวันนี้คุณไม่ลงมือทำไปถึงสถานีรถไฟก็ไม่มีประโยชน์อะไร
อืม
คุณก็อยู่ที่เดิม รู้จักธุรกิจเยอะแยะเลยที่จะให้ความสำเร็จกับคุณวันนี้รู้จักธุรกิจประกันคุณก็ไม่ทำอะไร คุณก็ยืนอยู่ที่เดิม
อืม
เพราะฉะนั้นคุณต้องลงมือทำนี่คือกฎ2ข้อ
ครับ อืมอืม
สำหรับพี่วินนะ
พี่วินจะบอกว่าอะไรที่ไม่ใช่ตอนนั้นพี่วินเปลี่ยนเลย
เปลี่ยนเลย
อะไรที่ไม่ใช่เส้นทางไปสู่ความฝันเป้าหมายเปลี่ยนเลย
คุณลองคิดดูอายุแค่จบมา22 23ไม่ทำงานแบงค์แล้วไปทำงานขายแบกทีวีตู้เย็นขายก็ทำ
เออ พี่คนนี้หลายคนจะเปลี่ยนมันไม่กล้า
การเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องที่เจ็บปวด และเป็นสิ่งที่น่ากลัวสำหรับมนุษย์ แต่ถ้าวันนี้สิ่งที่คุณไม่เปลี่ยนแปลงมันจะสร้างความเจ็บปวดกว่าในอนาคตของชีวิตคุณ
อืม
คุณต้องเลือกที่จะเจ็บปวดวันนี้หรืออนาคต คุณต้องแลก
อืม อะไรทำให้พี่ยังคง20กว่าปียังคงทำงาน
ต้องพูดอย่างนี้ก่อน ทำไมมีทั้งโอกาสและลงมือทำ แต่บางคนกลับสำเร็จบางคนกลับล้มเหลว
ครับ
ขายประกันเหมือนกัน ลงมือขายแล้วเหมือนกันออกโค้ดเรียบร้อย
ครับ
มันก็อย่างที่บอกนะครับว่าคนบางคนเป้าหมายไปเชียงใหม่ถึงแค่สระบุรีลงรถไฟแล้ว
อืม
วันนี้อยากจะบอกว่าเคล็ดลับที่เป็นแรงบันดาลใจสำหรับพี่วินก็คือพี่วินเป็นคนที่มีความฝัน ที่จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จและร่ำรวย เพราะเราอยู่กับความยากจนมานาน
ตอนนั้นที่จนก็ฝันว่าจะรวยเหรอ
ความใฝ่ฝันอยากบ้างร่ำรวยพี่วินพูดกับตัวเองในชีวิตว่า ก่อนแผ่นดินนี้จะกลบหน้า คนอื่นมีรถเบนซ์ขับได้เราต้องมีรถเบนซ์ขับได้
อืม
ทำอะไรก็ได้ที่เป็นสิ่งที่ถูกต้อง
อืม
ไม่ทำสิ่งที่ชั่วร้ายแล้วก็ผิด
อืม
ไม่รู้ละตอนจบเราต้องเป็นคนที่ถูกต้องนี่คือปรัชญาของตัวเอง
อืม อืม
แล้วฝันว่าเอ้ยเราต้องมีรถเบนซ์ขับเราอยากมีบ้านเนื้อที่1 ไร่มีสระว่ายน้ำในบ้าน ถามว่าชอบว่ายน้ำไหมไม่
จะมีสระไปทำไม
ดูรวย
อ๋อ
นี่เหตุผลเดียวนี่พูดตรงๆ
เออเออ
เพราะดูทีวีบ้านไหนมีสระ รวย
อืม
นี่เยอะแยะไม่สน
แต่ขอให้มีสระ
ขอให้มีสระถือว่าคนนี้รวย
อ่า ก็ไม่ต้องไม่เอาเงี้ยซื้อที่สร้างสระมันอย่างเดียว
ก็ไม่รวยไม่มีบ้าน
อ๋อ
ทำไมมึงไม่ฉลาดเลย
พี่วิน25 ปีพี่วินจะมีแนวคิดดีๆที่จะช่วยให้เราแก้ปัญหานั้นได้
คืออย่างนี้ ปัญหาเป็นสิ่งที่คุณเจอแน่ๆในชีวิตคุณจำไว้นะครับ
อืม
ไม่ว่าวันนี้คุณจะมาขายประกันหรือไม่ขายประกันคุณก็เจอปัญหาในชีวิต ทุกคนเจอไม่ปัญหาอะไรก็ปัญหาหนึ่งในชีวิตอยู่ดีๆก็เป็นมะเร็งปัญหาไหม
ครับ
อยู่คือมันก็108อะอย่าว่าแต่ปัญหางาน
ครับ
แต่ถ้าวันนี้เนี่ยนะเราทำทุกอย่างดีปัญหาจะน้อยลงแล้วรู้จักวิธีการจัดการกับปัญหา
อืม
เชื่อไหมว่าตลอดชีวิตมีปัญหาทั้งนั้นแหละแต่วันนี้ไม่เคยมีปัญหาในชีวิตแล้วก็ไม่เคยเป็นคนที่เห็นหน้าจริงจังนะเพราะพี่วินเป็นคนจริงจังแต่ไม่ใช่คน เป็นคนที่มีความทุกข์
อืม
เวลาคุณเจอปัญหาในชีวิตของคุณเนี่ยพี่วินมีเคล็ดลับง่ายๆในการแก้ปัญหาชีวิตของตัวเรานะก็คือคนเจอแน่ๆยิ่งงานประกันเนี่ยเป็นงานที่มีปัญหาซ้ำซาก
ครับ
คำว่าซ้ำซากอะไรโอ้ยไปขายประกันขายไม่ได้ก็ทุกข์ใจร้องห่มร้องไห้ ขายได้ก็ดีอกดีใจส่งไปเรียกตรวจ8รายการกุ้มอกกุ้มใจ
เออ
กุ้มอกกุ้มใจเอาลูกค้าบอกไม่ตรวจยกเลิกอ้าวสวยอีกเศร้าอีกพอคุยกับลูกค้าเสร็จลูกค้าเอาทำก็ทำเอาไปตรวจเสร็จเอาเพิ่มเบี้ย
เออ
เพิ่มเบี้ยเสร็จบอกเพิ่มเบี้ยไม่เอาเอาคุยลูกค้าคุยไปมาลูกค้ายอมทำ
อืม
มันเหมือนคนบ้าเลยนะ
อืม
เดี๋ยวดีใจเดี๋ยวเสียใจเดี๋ยวดีใจเดี๋ยวเสียใจ คือถ้าคุณผ่านงานประกันไปได้นะคุณทำได้ทุกงานเลย
อ๋อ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 
คือมันบ้าๆบอๆทางอารมณ์
อ๋อ
คือวันนี้เอ้ยมึง เมื่อวานมึงเดินเริงร่ามาเลยวันนี้มึงเดินคอตกมันก็แปลกเงี้ย
เออเออ อ๋อ
เวลามีปัญหาให้คิดอย่างนี้ เวลาพี่วินเอาเรื่องงานก่อนแล้วกัน มีเคสอยู่เคสหนึ่งเมื่อเกือบ20 ปีละ500,000 กว่าบาท20 ปีไรทุน10 ล้าน ตรวจสุขภาพแล้ว หมอตอนนั้นเอดส์กำลังลำบากระบาดเลยหมอถามว่าคุณเที่ยวไหมมันเสี่ยงต่อเอดส์ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคำถามในนั้นมีอ๋อผมก็เที่ยวประจำคุณป้องกันไหมโอ้ป้องกันจะเที่ยวทำไม
อ๋อ
อ้าว ไม่รับประกันเลยครับแค่คำถามนี้เพราะเราไม่ได้ซ้อม
โอ้โห อ๋อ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 ครับ
นึกออกไหม ถ้าซ้อมก็อาจจะผิดนะเดี๋ยวผิดจรรยาบรรณก็ลูกค้าตอบไป
เออเออเออ เออ
เป็นคุณเมื่อ20 กว่าปีแล้วเบี้ย500,000คุณเสียใจไหม
โอ้โหไม่ต้อง20กว่าปีเอาวันนี้ก็เสียใจพี่เออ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 
พร้อมตายจากอาชีพได้แค่เรื่องแค่นี้ผมถามตัวเองว่าเสียใจแล้วจะออกจากอาชีพนี้ไหม ถามปัญหาก่อน ผมบอกว่าไม่ออกอ่ะ ไม่ออกแล้วมึงเสียใจทำไม
อืม
จะเสียใจทำไม ตบหน้าตัวเองตั้งสติใหม่ นี่ตบจริงๆนะตอนนั้นขับรถอยู่เศร้ามากเลย
อืม
ตบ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 แล้วตั้งสติใหม่บอกว่าช่างมัน ต่อให้ไม่มีรายนี้เราก็ประสบความสำเร็จได้
อืม
แล้ววันนี้ก็สำเร็จได้ แล้วก็ไม่เคยคิดลบ
อืม
เชื่อไหม เดือนนั้นเป็นเดือนที่รถชนพอรุ่งอีกวัน2 วันพี่ทำงานปกติเก็บเบี้ย300,000 กว่าเพื่อลดความเสียหาย หาเงินเตรียมไปจ่ายเขาจะได้ไม่ต้องไปใช้เงินเก่า
อืม
นี่คือวิธีการทำงานแล้วก็เป็นแบบนี้แม้ทั้งเคยเสียหุ้น10 ล้าน
ครับ
เคยคิดว่าคนเสียหุ้น10 ล้านจะมีอารมณ์ทำงานไหม พวกเราอย่าว่าแต่เสียหุ้นหรือเป็นเรื่องอะไรเนี่ยแค่ แฟนโทรไปไม่รับไม่ขายประกัน
อืมอืมอืม
หาเหตุนี่หรอไหม
กระทบจิตใจกระทบจิตใจไม่ได้ไม่ได้
กระทบจิตใจโทรไปแฟนไม่รับไม่ขายประกัน
อ่าหัวหน้าพูดไม่เข้าหูปั๊บไม่ขายประกัน
นะ ไม่ขายประกันคือแค่นิดเดียวก็ไม่ทำงานไม่ทำงานทำร้ายตัวเอง
อ่า ครับ
เสียหุ้น10 ล้านคุณรู้สึกไง คนบางคนทำงานไม่ได้แต่พี่วินบอกว่าอะไรรู้ไหมเวลาจะเสียต้องคิดให้ได้ว่ามันจะเสีย
อืม
เมื่อเสียไปแล้วไปขอตลาดหลักทรัพย์คืนให้ไหม เสือกเอง
เออ
<laughs> อยากรวยอยากลงทุนก็พิจารณามันเป็นความโลภของเรา ถ้าวันนี้จะต้องเสียระหว่างเสียชีวิตคนที่คุณรักสักคนหนึ่งในบ้าน กับเสียเงิน10 ล้านคุณเลือกอะไร
บางคนบอกเลือกไอ้ที่บ้านดีกว่า
อ๋อ
มันน่าจะไปซะอย่างเงี้ย
ใคร ก็ฟังไว้นะนี่คือตัวอย่าง
<laughs>
แต่เป็นผมเนี่ยถ้าจะเสียลูกสักคนผมยอมเสีย10 ล้าน
อ่า พี่วินบอกว่าเสียหนึ่งอย่าให้เสียสองใช่ไหม
ฉะนั้นคนส่วนใหญ่พอเสียเงินปุ๊บทำงานไม่ได้เลย
ครับ
เสีย2เด้งเคยเล่นป๊อกเด้งไหม
อืม
ก็คือเสียทั้งงานแล้วก็เสียไอ้สิ่งที่เสียไป
อืม
เพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นยังคงต้องทำงานเพื่อหาเงินเหมือนเดิม
อย่าขอให้เสียเด้งเดียว
เสียเด้งเดียวจบ
อย่าเสียสองเด้ง
อย่าเสียสองต่อ งั้นก็ทำงานแล้วก็
อืม ครับ
ขายโอกาส
อืม
เสียหุ้นไป10 ล้านขายโอกาสได้ 9,000 รายแรก
อืม
คิดไปแล้วกว่าจะได้10 ล้านให้โอกาส1,000 กว่าราย 2,000 รายไม่ได้10 ล้านเลยแต่ไม่เป็นไรนี่คืองานของเราเราต้องยอมรับมัน
อืม อืม ครับ
นะ
อืมเอาละเอาละพี่แหม
นั่นคือวิธี
ตอนนี้เวลาเราไล่มาพี่วิน มีอะไรอยากจะบอกน้องๆสมาชิกไลกา
โอเคเนื่องจากเวลาไม่พอ
ครับ
จริงๆพี่อยากพูดเรื่องเงินด้วย
อืมอืม
แต่เวลามันหมดละ
ครับ
เอางี้แล้วกันนะครับทุกครั้งที่คุณใช้เงินคิดให้มากๆทุกครั้งที่หาเงินคิดให้น้อยๆนี่เป็นปรัชญาของผม
อืม อืม แต่เดี๋ยวนี้พวกเราทำสลับกัน
ใช่ทุกครั้งที่ใช้เงิน
เวลาจะคิดเงินเวลาจะหาเงินเราคิดมาก
ไปดีไม่ไปดี
เดี๋ยวเถอะมึงไอ้ลงไปพารากอนแป๊บเดียวไม่คิดเลยนะ
น่าไม่คิดอะไรเลยกลับบ้านไปพร้อมกับของเยอะแยะ
เออ
ให้ซื้อในสิ่งที่จำเป็นไม่ใช่ซื้อในสิ่งที่ต้องการหรือความอยากได้
อืมอืม
แล้วคุณจะร่ำรวยในอนาคต
อืม
คนจะรวยได้มี2ข้อนะครับ ต้องประหยัดความประหยัดคือการพอดีไม่ใช่ขี้เหนียวพี่วินใช้เงินปีหลายล้านบาทเที่ยวปีเป็นล้านเลยนะครับ
ครับ
ไปเที่ยวเมืองนอกที 20-30 วันไปเช่ารถขับอยู่เมืองนอกกับลูกกับครอบครัว ใช้ชีวิตเป็น
อืม
ใช้เงินให้เหมาะสมกับฐานะเงินเดือน 30,000 เก็บเงินเก่งเงินเดือน 50,000 เก็บ 20,000 เก่งเงินเดือน 50,000 ใช้ 60,000 สวยแล้ว
อืมอืมอืม
อย่างเงี้ยมันฟุ่มเฟือยแล้ว
ครับ
คุณรู้ความพอดีของคุณที่เหลือเก็บ
อืม
ที่เหลือเป็น สิ่งที่ต้องสะสมถ้าวันนี้คุณทำงานแล้วไม่เหลืออะไรสะสมในชีวิตไปบวช
อืม
ได้ปฏิบัติธรรมด้วย
เพราะมันไม่เหลือเหมือนกัน
เพราะคุณไม่สะสมเหมือนกัน
เออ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 
ใช่ไหมก็ไม่ต้องมาทำงาน
ครับ
งั้นวันนี้จะบอกว่าอย่างนี้ถ้าคุณต้องการที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตและทางการเงิน คุณต้องทำบัญชี คุณต้องรู้ตัวเองว่าคุณใช้อะไร พี่วินมีเงินเดือนเมื่อ25 ปีแล้ว 7,000 วันนี้ทำงาน AA มา 25 ปีเงินเดือน 30,000
หมายถึงเงินเดือนที่เราให้กับตัวเอง
ถูกต้องถ้ารับจาก AA 30,000 เป็นลมไปแล้ว
<laughs> คือใช้เองเนี่ยตั้งเงินเดือนตัวเอง
คือใช้เองไม่เกิน 30,000 ที่เหลือเงิน
เงินได้มาเท่าไหร่เก็บ
เข้ากระทรวงการคลัง
อ๋อ
จะมีการเบิกจ่ายต้องมีงบประมาณและบัญชี เซ็นอนุมัติจากครม.เรียบร้อย
อ่า ทำจดหมายเบิกกับเมียอีกทีหนึ่ง
ถูกต้อง โอเค
อ่าอ่าอย่างนี้
ผมไม่ถึงขนาดต้องทำจดหมายถึงเมียหรอก
<laughs>
อ่ะ เรื่องสุดท้ายแล้วกัน
อ่า
พี่วินชอบคำพูดหนึ่งคำพูดหนึ่งของตัวเองนะว่า เราเกิดมาภายใต้ฟากฟ้าดวงอาทิตย์ดวงเดียวกัน มันไม่มีเหตุผลอะไรเลยนะที่คนอื่นทำได้แล้วคนอย่างเราทำไม่ได้นะ คุณต้องท่องอันนี้ไว้ คุณเกิดมาอยู่บนแผ่นดินเดียวกันมีพระอาทิตย์ดวงเดียวกันมีพระจันทร์ข้างขึ้นข้างแรมเหมือนกันคนอื่นขายประกันประสบความสำเร็จในชีวิตได้ เราต้องทำได้อะ คุณต้องศรัทธาในตัวคุณเองไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ในโลกนี้ขายก๋วยเตี๋ยวก็ต้องศรัทธาเขามีชายสี่บะหมี่เกี๊ยวเราก็หญิงสี่บะหมี่เกี๊ยวเราต้องสร้างขึ้นมาแบรนด์ใหม่
อืมอืมอืม
คุณต้องคิดอย่างเงี้ย ถ้าคุณจะขายประกันคุณก็ต้องประสบความสำเร็จในธุรกิจประกันคุณอยู่ที่ไหนคุณคือเมล็ดพันธุ์แห่งความสำเร็จคุณต้องศรัทธาในตัวคุณเองก่อนจะทำอาชีพอะไร นี่คือเรื่องที่สำคัญ นะครับแล้วสุดท้ายก็อยากจะบอกว่าสุดท้ายแล้วเนาะหมดเวลา
ฮะหมดแล้ว
อยากจะบอกงี้ครับ วันนี้เราจะมาจากอาชีพอะไรเราอยากจะทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้แหละ เขาบอกว่าทุกเช้าเมื่ออาทิตย์จับขอบฟ้าในป่าแอฟริกา สิงโตเนี่ยรู้ว่ามันต้องวิ่งไล่ล่ากวางตัวที่วิ่งช้าที่สุด กวางเองก็จะรู้ว่ามันต้องวิ่งให้เร็วที่สุดหรือไม่ก็ตาย จุดสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณเป็นกวางหรือเป็นสิงโต เพียงแต่วิ่งให้สุดกำลังเมื่อถึงเวลาของคุณก็พอครับ
อืม
เชื่อไหมว่าช่วงเริ่มต้นของการเป็นตัวแทนและทำงานหนักเนี่ยนะไม่เคยใส่กางเกงยีนเลย
อืม
ผูกไททำงานทุกวันวันไหนไม่ได้ขายประกันคือความทุกข์ใจ
อืม
วันไหนที่ตอนพาร์ทไทม์นะไม่ได้ขายประกันแม้แต่รายเดียวรู้สึกวันนี้ไม่ได้ทำงานเพื่ออนาคต
อืม
กำลังทำงานเพื่อกินอาหาร3มื้อไปวันๆ
ครับ
เพราะฉะนั้นงานประกันคืองานอนาคต
อืม
แล้วพี่วินมีความใฝ่ฝันว่าอยากสร้างบ้านเนื้อที่ไร่หนึ่งรู้ไหมว่าพี่วินสร้างบ้าน เนื้อที่1ไร่ด้วยเงินสดๆ45ล้านบาท
อืม
ที่ดินตอนนี้อีก10กว่าล้านถ้าวันนี้มูลค่าบ้านเนี่ยจะ เขาประเมินนะ
ครับ
เกือบ100 ล้านแล้ว
อืม
จากตอนสร้างไป50กว่าล้าน
ครับ
รวมที่ดินวันนี้มีทุกอย่างในชีวิตเพราะ A ให้
ครับ
ไม่ใช่พี่ให้นะครับ AIA ให้
ครับ
นะเดี๋ยวพูดผิดอีก
และนี่คุณอัศวินเลี้ยงเจริญครับ